สวนมะกรูดเงินล้านสวัสดีจ้า วันนี้เด้อเดี๋ยวฉันจะมาแชร์ให้ดูการทำ ทำ อะโวคาโดการเพาะอะโวคาโดในในสไตล์สวนมะกรูดเงินล้านเด้อ นี่ จะทำให้ดูว่ามัน หลายขั้นตอนขนาดไหนล่ะเหม็นก็เหม็นนี่เห็นไหมล่ะ พอเราได้เราได้เราได้ลูกมานี่เราซื้อลูกมาที่เขาคัดออก ที่ทางตลาดเขาคัดออก เราก็มาผ่ามาแกะ เนี่ยมาแกะอย่างนี้ เราก็แช่น้ำไว้ ช่วงนี้มันแข็งมากเห็นไหมเพราะมันเป็น เป็น อ่า อะโวคาโดจากประเทศพม่า นี่แล้วดูนี่จากทางอื่นไม่มีหรอกมีแต่ของพม่านี่ เม็ด แล้วเราก็แช่น้ำไว้ เม็ดจากพม่านี่มันเปลือกมันจะแข็ง เนี่ยเปลือกมันค่อนข้างแข็ง เนี่ย มาแช่น้ำไว้อย่างนี้เห็นไหม ตามสไตล์ของสวนมะกรูดเงินล้านนะฉันจะแช่ไว้ประมาณสองวันสองคืนนี่ พอได้สองคืนแล้วก็ พอเปลือกมันแข็งไงมันไม่เหมือนเม็ดจากประเทศเวียดนามถ้าเม็ดจากประเทศเวียดนามนี่ เนี่ยเขามันจะ มันจะมันแก่จัดมันจะไม่แข็งเท่าของพม่าฉันก็เลยต้องแช่น้ำไว้สักสอง สองสองคืน นี่เวลาเวลามามานี่มาจากตลาดนี่เขาจะใส่เข่งมาอย่างนี้ให้ พอแช่น้ำไว้สองคืนเสร็จแล้วนี่ ฉันก็มาแกะ ขูดเปลือกออกนี่ ขูดเพื่อให้เวลาไปเพาะนี่มันจะได้งอกง่ายถ้าเกิดเราไม่ขูดออกนี่ ตรงนี้เป็นตูดมันที่รากมันจะออกตรงนี้ มันจะใช้เวลานานมากถ้าเราขูดให้มันสักหน่อยนี่ มันจะใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งปกตินี่ จะต้องแบบนี้นะ จะต้องเอาเปลือกออกให้ให้มดให้สะอาดอย่างนี้เลยนี่ จริงๆแล้วนี่แต่คราวนี้มันขนาดสองคืนละเปลือกมันยังทำมันแข็งมากมัน ลอกยากฉันก็เลยลอกแค่ตรงตูดกับตรง ตรงทางหน้านี่เพื่อให้เพื่อให้รากมันงอกง่ายแล้วก็ต้นมันงอกขึ้นมาง่าย พอทำอย่างนี้เสร็จแล้วนะ นี่ดูเด้อนี่วิธี พอทำอย่างนี้เสร็จแล้ว ฉันก็จะเอาไปแช่น้ำยา กันเชื้อราเพราะอะโวคาโดนี่ รากินง่ายง่าย แช่ไว้เลยสักครึ่งชั่วโมง นี่อันนี้ได้ละครึ่งชั่วโมง อันนี้ตามสไตล์ของสวนมะกรูดเงินล้านเด้อใครจะเอาไปใช้ก็ได้ใครไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรมันมันหลายขั้นตอนเพราะว่าการเพาะ เพาะเม็ดเพาะเพาะต้นตออะไรพวกนี้มันต้อง มันต้องพิถีพิถัน พอฉันแช่ น้ำยาเชื้อราเสร็จแล้วฉันก็จะมา อันนี้ฉันไม่ได้เพาะเลยนะเพราะว่าบางทีไม่มีเวลานี่ฉันจะมาเก็บไว้อย่างนี้ บางคนเขาไม่ทำหรอกเพราะเขาไม่รู้บางคนเขาไม่รู้นะ ว่าจะเก็บไว้ยังไงพอมาถึงเขาก็เพาะเลยฉันจะเอาแกบดำนี่รองก้นก่อนนี่ เห็นไหม รองก้นตะกร้าก่อนนี่ แล้วก็หนังสือพิมพ์นี่ กุไว้อย่างนี้ นี่ แล้วก็เอาเม็ดมาใส่ ใส่เป็นชั้นๆเม็ดของฉันนี่มันใหญ่ต้นต่อมันเลยสวยเห็นไหมล่ะใหญ่มากเลย ใส่ไว้เป็นชั้นๆแล้วก็เอาเอาแกบมก นี่ เอาแกบกบอย่างนี้เลย กบแล้วก็ใส่อีกชั้นหนึ่ง เห็นไหม พอใส่ชั้นนี้เต็มแล้วก็กบไว้ พอเสร็จแล้วนี่ มาดูตรงนี้ เราก็เอาหนังสือพิมพ์ปิดนี่กบไว้ชั้นหนึ่งกบแกบไว้ชั้นหนึ่ง แล้วก็หนังสือพิมพ์ปิดแล้วก็รดน้ำ สองสามวันรดทีก็ได้ให้มีความชุ่ม แล้วเราก็เตรียมมีเวลาเราก็ไปเพาะบางทีรากงอกมาแล้วถึงไปเพาะก็มีนี่มาดูกาแฟนี่ที่ฉัน ที่ฉันนั่นไว้นี่ เห็นไหม กาแฟที่ฉัน ฉันไม่มีเวลาเพาะฉันก็เลยมานี่กำลังงอก นี่ ฉันก็เอาเม็ดมาโรยโรยใส่แกบดำไว้นี่อันนี้เป็นใบละ เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เอาไปไปไปเพาะใส่ถุงไม่มีเวลา อ่าเดี๋ยว นี่วิธีการเด้อวิธีการที่ว่าสวนมะกรูดเงินล้านนี่ เก็บเม็ดอะโวคาโดไว้ยังไงถ้าไม่มีเวลาเพาะ จ้ะเดี๋ยวจะมีตอนที่สองอีกเดี๋ยวฉันจะพาไปดูว่าพอได้เม็ดแล้วนี่สะอาดเรียบร้อยแล้วเพาะยังไง จ้ะเดี๋ยวคอยติดตามตอนต่อไปเด้อจ้าสวัสดีจ้า